สวัสดีครับผมมอเตอร์เกมเมอร์เนี่ย เมื่อวันวันอะไรเอ่ยวันฮาโลวีนนะนะฮะก็ทางไมครับเนี่ยก็ น่าจะหมดนะ skin ผมว่านะ เดี๋ยวว่าเอายังนะฮะ ก็ยังมีให้ใช้เหมือนเดิมโอเค ก็ผมใช้ด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ใช้ยังใช้ยัง ไม่ เทพล่ะ นะฮะก็ สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งด้วย นะฮะ เห็นไหมหลังจากที่ผมตกแต่งบ้านไปนะฮะก็ เออดูเก๋ขึ้นใช่ไหม นี่คือผ้าเช็ดเท้านะมันเป็นขนแกะเห็นไหม คุณดูดีๆดิเวลาแบบเหมือนหนัง เฮ้ยเหมือนหนังอันนั้นเลยอะ แก๊สอะในนรกอะดูดีๆดิ เห็นไหมเออหนังเหมือนแก๊สเลย เออผมว่านะ ข้างนอกนี้ก็ได้ดัดแปลงตรงนี้มานะฮะถามว่าทำไมกันฝนนะเวลาฝนตกลงมามันจะได้ไม่ ยังไงกวนใจเรานะสบสบายสบายหูสบายตานะ โอเค part นี้เราจะมาทำอะไรดีฮะ อืม ผมว่าเราไปลงเหมืองกันดีกว่า นะเป็นอะไรที่เยี่ยม เดี๋ยวทำ torch แป๊บหนึ่ง โอเค ทำ torch ให้เยอะไปเลยครับ โอเคก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บไม้ไว้ดีกว่า เผื่อได้ใช้ในในถ้ำนะอันนี้ก็เก็บไว้จำนวนหนึ่ง เพราะอาจจะใช้อะไรได้ผลมั่งอันนี้ก็หินก็ ไม่ต้องโอ้ไม่ต้องเอาไปนะฮะ ส่วนเรื่องอาหาร อาหารเดี๋ยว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  อ๋อเดี๋ยวเรื่องที่สำคัญนะผมสร้างเตียงนอนไว้แล้วนะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูว่าสร้างบ้านผมยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค อาหารอยู่ไหน เดี๋ยวต้องไปฆ่าสัตว์ครับอย่างแรก หมูหนึ่งตัวเอง มีอะไรกินมั้งไหมในชาตินี้ ฮึบใน เราสองชิ้นโอเคไม่เป็นไร ได้ยินกับเสียงอะไรอะ ถ้าท่านผู้ชมเสียงเบาหรือเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีเปิดเสียงไหมครับไม่รู้มันได้ยินไหม เดี๋ยวลองเปิดให้ท่านผู้ชมนะโอ้ยขีดแดงแล้วเห็นไหม เออเปิดให้หมดครับโอเค แล้วก็ไปกันเลยนะครับ เจ็บ นี่หมูมันดิซั่นดีนี้ฉันฆ่าซะดีๆ อือหืออือหือ เฮ้ยมีแกะดำด้วยเอา เฮ้ยไม่ได้อะไรเลยหมูตัวนี้ เออเปลืองนะครับก็ มีมีมีอีกไหมครับหมู มีอีกไหมเนี่ย หรืออาจจะพานี้ไม่ได้ ลงเมืองดีไหม จะลงดีไหมอะยังงงกับตัวเองอยู่เลย จะลงเมืองไหมจะลงเมืองไหม ผมว่าทางที่ดีก็น่าจะลงนะ เพราะอาจจะมีอุปกรณ์อะไรสร้างเพิ่มเติมนะฮะ โอเค เอ้าไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เบื่อฮะเบื่อโคตรอะไม่ได้อะไรเนี่ย เหนื่อยแรงเหนื่อยกายเหนื่อยใจ อืม ขอให้ได้เนื้อ หนึ่งชิ้นเอง คุ้มตรงไหนวะ แม่งแสบชิบหาย คิวฆ่าไก่ด้วยวะ จึ๊บ จึ๊บอืมอืมโอเค ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันผมอยู่ตรงนั้นนะฮะเห็นไหม มันจะอยู่แถวๆกับหิมะนะฮะ แต่มันไม่ใช่หิมะมันเป็นต้นคล้ายๆแบบ ไบโอมใหม่อะฮะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่ง เปิดประตูทิ้งไว้นี่แหละ ปึ๊บ เอา เมื่อหมูมาเผาครับ จึ๊บนะ นะฮะแล้วก็ขออภัยด้วยนะเสียงข้างนอกแบบว่าแม่ผมเปิดดัง นะฮะเป็นคนใต้นะฮะ จึ๊บ โอเค จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บประมาณนี้พอแล้วแหละ หนึ่งสอง อ๋อที่สำคัญนะที่ขุด ที่ขุดเอาไปสองอันพอครับ มันก็ได้ใช้ประโยชน์นะฮะส่วนหนึ่ง ขวานเก็บไปตัด ไปตัดไม้ในใน ในถ้ำเหรอ แต่ part นี้นะฮะเราก็จะไปลงเหมืองกันถ้าลงไม่เสร็จก็จอยไปคลิปที่สามนะนี่คลิปที่สองแล้วมั้ง เออนะฮะ จ้า โอเคเรียบร้อยแล้ว ก็ไปกันเลยหาเมืองกันนะ จึ๊บโอเคจะพอ เดี๋ยวกินไก่แป๊บ เดี๋ยวครับโรสิวับ ระหว่างคอยครับระหว่างคอยระหว่างคอย โอเคได้แล้วใช่ไหมโอ้เพิ่งได้หนึ่งอัน อ่ะเรามานั่งพักข่าวดีไหมเออไม่เอาอะ กิจกรรมยังว่างผมก็มานั่งทำข่าวครับ โอเคเรียบร้อย โอเคพร้อมครับ เราก็จะไม่วิ่งนะ เก็บหลอดอาหารไว้นะ แม่ มีหมูเยอะเว้ย ถ้ำอยู่ไหนวะ นั่นไง จะได้ เราจะลงไปแบบนี้เลยดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราจะลงแบบ ง่ายๆนะ จะลงแบบไม่ยากไม่ยุ่งเลย ปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ไม่เรียบร้อยครับเสร็จไปแล้ว จึ๊บ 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 จึ๊บเอาเหี้ยทางออก แล้วก็ขุดไปก่อนนะฮะทางที่ดี ส่วนแร่นี้นะ <coughs> ขอไปครับส่วนแร่นี้นะ <coughs> ไม่สบายนะฮะ ส่วนแร่นี้ก็ นำไปทำไฟได้เอาไปแบบ ปิ้งของอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นอะไรที่เยี่ยมนะครับก็ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับอย่างสูงเลยเพราะผมใช้แอปไอ้เนี่ยฮะเป็นตัว M O D I Z E N มั้งแอปนี้แหละฮะมันก็เลยถ่ายคลิปไม่ค่อยสะดวกนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ นั่นไงฮะลืมดาบไม่เป็นไรฮะ โอ้มีไม้อยู่ไม่เป็นไรฮะ โอเคเรียบร้อยครับจังหวะนี้ ปึ๊บโอเคพังแล้วครับ ก็อันใหม่ไปเลยตอนนี้นะผมเวลเลเวลหกแล้วนะฮะ อืมอัดคลิปได้แปดนาทีนะฮะ เฮ้ยพี่อัดคลิปกี่นาทีแล้วดูข้างบนได้นะข้างบนด้านซ้ายนะฮะ จึ๊บผมจะอัดคลิปพอสิบนาทีนะฮะ เพราะกิ๊กผมมันมันเวลาอัดคลิปเยอะๆมันแบบ โอ้ย ไม่ไหวแล้วกิ๊กเนี่ย โอ้โหได้เหล็กครับเจอเหล็กเจ็ดโอ้ เวลเจ็ดแล้วเหรอ เร็วชิบเป่งเลย เติมขุดแร่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะฮะเนี่ยฐานเนี่ยนะนะฮะสีดำๆเนี่ยคือเราไม่ต้องมาต่อสู้กับ monster อะไรเลยนะ เป็นอะไรที่ดีนะฮะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเคเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับจะตอนคืนแล้ว ผมว่าผมไปฝั่งนู้นดีกว่า จึ๊บ จึ๊บโอเคครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีทรัพยากรมากนะ จึ๊บ โอเค โอเคไม่มีใครมาครับเสียวเสียวจริงๆก็เสียวๆเหมือนกันว่าเออมี creeper ไอสเกลซอมบี้มาตบนี่ creeper สวยหลังนี่แบบตายเลยนะ ผมจำได้อยู่ครั้งหนึ่งนะ กำลัง cast เกมแบบ มันง่ายๆนะตายปุ๊บอ่าไม่เลยนะไม่ cast เลย ก็หยุดประมาณสักสองเดือนก็จะมา cast อย่างนี้ได้ ความฝันผมนะก็อยากให้มีกดไลค์กดกดไลค์ subscribe ผมเยอะๆนะฮะ ไม่อยากดังอะไรหรอกแค่แบบเออมีกำลังใจ อะไรประมาณนั้น จึ๊บ จึ๊บ มีสองทางแยกทางไหนดี ทางนี้แล้วกันนะ จึ๊บ ปึ๊บ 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 ตันนะฮะตันตัน ทางตันก็ไม่เป็นไรนะ จึ๊บ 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 อย่างนี้อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับมันถามว่ากดทำไมนะเป็นทางขึ้นแล้วกันนะฮะ จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บลงแบบไม่ต้องเสียเลือดเสียน้ำเลยนะ จึ๊บ จึ๊บโอเคโอ้เฟลแปดแล้วเหรอ มันเร็วทำไมอย่างนี้วะ จึ๊บ ก็ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหรือลืมแชร์อย่าอย่าลืมแชร์นะ บ๊ายบายจี